สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทบทวนกันในเรื่องของอัตราส่วนร้อยละนะครับ เริ่มจาก โจทย์ยอดฮิตนะครับ โจทย์บอกว่าพ่อค้าขายสินค้าไปครั้งแรก 12 ชิ้นนะครับ ในราคาเท่ากันทุกชิ้น ขาดทุน 12% ถ้าเขาเพิ่มราคาสินค้าขึ้นไปอีกชิ้นละ 22 บาท เขาจะได้กำไร 10% พ่อค้าขายสินค้าไป 12 ชิ้นแรกเนี่ยในราคาชิ้นละเท่าไหร่ เราเห็นว่า ชิ้นละเท่าไหร่ ขึ้นไปทีละชิ้นละเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราคิด ในทีละ 1 ชิ้นก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นใน 12 ชิ้นแรกตรงนี้เราคิดทีละ 1 ชิ้นนะครับ วิธีการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับได้ 2 วิธีนะครับณวันนี้จะแนะนำ2วิธี จริงๆเรามีเยอะนะครับ แต่ว่าแนะนำใน2วิธีที่น่าจะ เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ เรามาดูวิธีแรกทำอย่างไรนะครับ จากโจทย์ที่ให้มานะฮะ วิธีแรก เราก็จะ ได้ว่านะครับ ได้ว่า โดยใช้หลักการที่ว่าอัตราส่วนร้อยละนี่ว่านะฮะ คือว่า เอา ราคาขาย นะ ราคาขายหารด้วย ราคา ซื้อ หรือถ้าย่อๆเขาเรียกว่าขาย หารด้วยทุนเองนะครับหารด้วยนี้เองณตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดขายมากกว่าทุนเราก็เรียกว่าได้กำไรนะครับ แต่ถ้าเกิดขายน้อยกว่าทุนเราก็เรียกว่าได้ขาดทุนนะครับ ตอนแรกนะเราก็จะเห็นว่า นะเราเห็นว่า ตอนแรกเนี่ยนะเราก็จะขายไปเท่ากับขาดทุน 12% ใช่ไหม เพราะนั้นลบ 12 หารนะครับ หาร 100 อันนี้คือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ 88 ส่วนร้อย นะครับ ถ้าเราต้องการดูว่าราคาขายจริงๆเนี่ยเราก็เป็นบาทใช่ไหมอันนี้เป็นอัตราส่วนนะครับ ต่อร้อยนะที่ว่าร้อยละ แต่ถ้าเราให้เป็นบาทเนี่ย เราเห็นว่าเราก็จะต้องคูณและหารด้วยสิ่งที่เท่ากัน ก็จะแปลงนี้เป็นสมมุตินะครับว่าเราให้เป็น 88x นะครับ หารด้วย 100x อันนี้คือ 88x บาท หารด้วย 100x บาทนั่นเองนะครับ เพราะเป็นราคาขายหารด้วยราคาซื้อ อันนี้เป็นราคาขายครั้งแรกนะครับ ตามนี้นะฮะ ขายครั้งแรก เขาบอกว่าจากโจทย์นะครับ ต่อไปก็บอกเพิ่มราคาอีกชิ้นละ 22 บาท จะได้กำไร 10% นะครับ เราก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยขายไป 88x ดังนั้นเนี่ยก็เพิ่มไปอีก 22 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากราคาขาย หารด้วยราคาซื้อนะครับ ก็เท่ากับ 88x ที่เป็นราคาขายแต่เดิมเนี่ยนะ เพิ่มไปอีก 22 บาท หารด้วยราคาซื้อก็คือราคาซื้อก็คือเท่าเดิมใช่ไหมเท่าเดิมนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับได้กำไรไป 12% นะ แสดงว่า ตรงนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ 100 ได้กำไรเนี่ยนะก็เป็นบวกครับ บวกไปเท่ากับ 10% 10% ก็คือหารด้วย100นั่นเองนะครับ เราเห็นว่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะเมื่อเราบวกกันหารกันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 110 หารด้วย 100 นะครับ เราก็นำเอา 100 เนี่ยไปหารด้านนี้นะครับ นี่ก็ได้ 1 x อันนี้ก็ได้ x ได้นี่ก็ 1 นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ว่า 88 x เนี่ยนะบวก 22 เนี่ยนะครับ หารด้วย x จะเท่ากับ 110 นะครับ หรือถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เท่ากับย้ายข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้ว่า 88 นะฮะเดี๋ยวนะ x บวก 22 จะเท่ากับ 110x นะครับนะก็ได้ตรงนี้ออกมานะครับอันนี้ออกมา แล้วเราก็ย้ายข้างฝั่งโน้นก็ได้ว่า 22 จะเท่ากับ 110x ลบ 88x ก็จะเหลือเท่ากับ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือเท่ากับ 22เนี่ยนะก็เท่ากับ 22x ดังนั้นเนี่ยนะครับจะได้ว่า x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ เมื่อ x เท่ากับ 1 เราก็เอาตรงนี้เนี่ยไปแทนค่าราคาขายครั้งแรกคือ 88x นะเพราะฉะนั้นนะครับ ขายครั้งแรก อย่างแรกเลยนะ ราคา ชิ้นละ 88x x นี่คือ1แทนนี่1นะฮะเพราะนั้นก็จะกลายเป็น 88 บาทนั่นเองนะฮะ ก็ นี่คือวิธีแรกนะครับ ก็ใช้วิธีการราคาขายหาร ราคาซื้อหรืออัตราส่วนระหว่างขายกับซื้อนั่นเองนะฮะหรือขายกับทุน นะครับขายกับทุน ในเมื่อเป็นร้อยละขาดทุนก็เอาเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนเนี่ยเป็นลบนะครับเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นร้อยละได้กำไรก็เอามาบวกนะครับก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่ทริคของมันหรือจุดที่เราจะทำให้เราได้เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับว่าจากนี้มาเป็นนี่เนี่ยก็คือความหมายคือว่าการที่เรามีต่อร้อยหรือร้อยละตรงนี้แปลงเป็นของจริงเนี่ยก็จะเท่ากับราคาขายหารด้วยราคาซื้อนั่นเองก็คือคูณด้วยสิ่งเดียวกันและหารด้วยสิ่งเดียวกันนะครับนี่คือจุดที่จะทำให้เราทำได้เมื่อบวกไปอีก22 บาทก็เอานี้มาบวกเข้าไปนะครับก็ดำเนินการตามนี้นี่คือวิธีการที่1นะครับ แล้วก็ตอบข้อ3นะครับ88ทีนี้มาดูวิธีการที่2นะครับ วิธีการที่2ที่จะแนะนำในวันนี้เนี่ยทำอย่างไรนะครับ วิธีการที่2จำโจทย์ได้แล้วใช่ไหมฮะวิธีการที่2เนี่ย หลักง่ายๆนะครับก็คือว่า เราก็จะเขียนเส้นให้ดูง่ายๆนะครับ นะ เส้นให้ดูง่ายๆ ความหมายคือทุนอยู่ตรงนี้ นะครับทุนอยู่ตรงนี้ หน้าที่นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ100นะครับทุนเป็น100นะ ขาดทุนครั้งแรกเนี่ยขายไปเนี่ยขาดทุน 12% ก็ไปทางนี้นะครับ ก็เท่ากับ100ลบ12ก็คือ88ครับอันนี้คือ88ถูกไหมครับ นะ จากนั้นนะครับ เราก็ว่าตรงนี้ก็คือ ราคาขาย หมายเลข1นะครับก็คือ x สมมุตินะครับเป็น x จากนั้นเราก็บอกว่าเพิ่มไปอีก22 บาท นะครับกลายเป็น x บวก22อันนี้เป็นราคาขาย หมายเลข2นะครับคือขายครั้งที่2นั่นเองนะครับด้วย x บวก22ทีนี้ณเวลานี้เนี่ย ก็ปรากฏว่าจะได้กำไร 10% นะครับก็คือหมายคือว่ากำไรคือประมาณนี้นะครับ 10% นะก็กลายเป็น110นั่นเองนะครับ เราก็จะดำเนินการโดยใช้ การเปรียบเทียบหรือการเข้าอัตราส่วนนะครับเราก็เห็นว่า ราคาขาย หมายเลข1นะ ต่อราคาขาย หมายเลข2ก็คือ1หาร2นั่นเองนะครับ จะเท่ากับอะไรครับ ก็จะเท่ากับ 1 ก็คือ 88 ถ้าในแง่ของอัตราส่วนร้อยละนะฮะได้ 88 ส่วน 110 นะครับ จะต้องเท่ากับ ราคาขายอันนี้ก็คือ x นะฮะ หารด้วย x บวก 22 นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสมการขึ้นมานะครับ สมการขึ้นมา หลังจากได้สมการตรงนี้ปั๊บแล้วก็เป็นวิธีทางของการแก้ไขสมการแล้วล่ะนะครับคงไม่ยากอะไรนะครับในทีนี้เราก็จะได้เท่ากับ 88 วงเล็บ x บวก 22 จะเท่ากับ 110x ครับ 88x บวกด้วย 22 คูณ 88 จะเท่ากับ 110x นะครับ ทีนี้ เราก็ย้ายข้างฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะครับ ข้างฝั่งซ้ายก็เป็น 22 คูณ 88 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 110 นะครับ 110x ลบ 88x ซึ่งนะ 22 คูณ 88 ซึ่งตรงนี้จะเท่ากับ 22x เราก็นำ 22 ตัดเข้าไป เพราะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 88 นั่นคือณตรงนี้นะครับณตรงนี้เนี่ยนะครับนะ x ตรงนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 88 นั่นคือคำตอบที่บอกว่าราคาขายครั้งแรกเนี่ยนะชิ้นละ 88นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราน่าจะพัฒนาไปเป็นของเรานะครับ วิธีการมันคล้ายๆกันแต่ว่าคนละวิธีนะครับ ลางเนื้อชอบลางยา ครับ เราก็ต้องพัฒนาเป็นของตัวเราเองให้ได้นะครับ ตามที่อาจารย์แนะนำไปนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ดูรูปภาพก็ง่ายดีนะครับ ก็ทั้งนี้นั้นอยู่ที่ตัวเราได้ฝึกฝนนะครับ เมื่อรู้แนวทางวิธีการแล้ว ลองไปดูที่ว่าไปฝึกฝนทำไงให้มันเป็นของตัวเราเองให้ได้นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ